ปุ๋ยเกล็ดเวสโก้สูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบบวก ที อี ถุงนี้ใช้ยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เดี๋ยวรีวิวนิดนึงก่อนนะครับผมนะครับปุ๋ยเกล็ดผงนะครับเวสโก้ สามสิบ ยี่สิบ สิบบวก ที อี ตัวนี้นะครับมันจะมีทั้ง N นะครับ N ก็คือ สามสิบ นะครับ P นะครับก็คือ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ K ก็คือ สิบ นะครับแล้วก็บวก ที อี ก็คือ Trace Element นะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเน้นเเสริมใบและลำต้นนะครับเพราะว่าตัว N สูงนะครับแล้วก็มีเสริมดอกด้วยนะครับตรงนี้นะครับน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับถุงนี้นะครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังก็จะระบุนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับก็คือธาตุอาหารหลักนะครับก็จะมีไนโตรเจน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นะครับ อี ที อี นะครับที่อยู่หน้าหน้าถุงนะครับเขาก็จะก็คือธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับซึ่งจะมีธาตุอาหารรองนะมีแมกนีเซียมนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเหล็กนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แมงกานีส ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ทองแดง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ สังกะสี ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโบรอนครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหนะครับสุดถุงนี้ก็คือครบนะครับมีธาตุอาหารค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะนะครับผมทีนี้วิธีการใช้นะครับวิธีการใช้นะเขาก็จะมีบอกมาเลยนะครับว่าถ้าพืชกลุ่มถั่วฝักยาวถั่วลันเตามะเขือเทศนะครับไม้ดอกไม้ประดับและไม้ผลนะให้ใช้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบ ลิตรแต่ถ้าเป็นพืชกลุ่มตระกูลกระหล่ำนะให้ใช้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบ ลิตรส่วนพืชหัวนะหอมแครอทมันฝรั่งสับปะรดให้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบ ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นนะครับทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันอันดับแรกเดี๋ยวเราฉีกถุงให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง นี่ครับก็คือด้านในนะครับผมนะครับนี่ครับเป็นผงนี้นะครับสีฟ้าๆเทให้ดูเลยดีกว่านะว่าหนึ่งถุงได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยกวาดเอานะครับเทแล้วนะ เนี่ย โอ้โห อือหืออือหือ นี่คือหนึ่งถุงครับนะครับมันจะมีก้อนก้อนบ้างเราก็บีบๆเอาได้นะครับผมนี่คือปุ๋ยเกล็ดเวสโก้หนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งถุง สามสิบ ยี่สิบ สิบ ติดมือพอสมควรหนึ่งกิโลได้เท่านี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะผสมนะครับเอาเป็นพวกผักทั่วไปก่อนนะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องคำนวณนะก็คือเราจะผสมทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ใช้ได้เรื่อยๆนี่ครับถังนี้นะครับหนึ่งร้อยลิตรถังน้ำนะครับเราเปิดน้ำไว้เลยจุได้หนึ่งร้อยลิตรกรอกน้ำไว้เลยนะเดี๋ยวให้มันเต็มนะทีนี้เราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำ basic เลยนะครับผมนะครับ basic ก็คือนะครับห้าสิบกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเราก็ต้องเทียบบัญญัติยางนะยี่สิบลิตรนะครับใช้ปุ๋ยอยู่ต่ำสุดนะห้าสิบกรัมนะครับผมนะครับถ้าร้อยลิตรนะครับจะใช้ปุ๋ยอยู่เท่าไหร่นะครับห้าสิบกรัมนะครับหารยี่สิบคูณหนึ่งร้อยนะครับอ่าตัดศูนย์ตัดศูนย์ห้าสิบ ห้าสิบคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบกรัมครับผมสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับนี่ต่อน้ำ ร้อยลิตรนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำร้อยลิตรทีนี้เราก็ต้องชั่งนะครับนะครับแล้วเราก็เท อุปกรณ์เราก่อนนะเทให้มันเป็นศูนย์นะครับเราก็เทให้เป็นศูนย์ ศูนย์ยัง ศูนย์แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็ตักปุ๋ย นะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับลองดูก่อนนะครับปั๊บเข้าให้ เท่าไหร่ฮะ
ร้อยแปดร้อยแปดสิบสี่
ร้อยแปดสิบสี่ยังไม่ใช่ครับเอาอีกครับ เอาไปป้ายแบนๆให้เขาด้วยเท่าไหร่นะ
สองห้าห้าเกิน
สองห้าห้านะครับผมอ่านิดเดียวไม่เป็นไรครับสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้านี่ครับก็คือปริมาณน้ำร้อยลิตรนะครับใช้ปุ๋ยเท่านี้นะครับผม นี่อ่า โอเคนะครับทีนี้เราก็ใส่เลยครับผม เราเราได้สัดส่วนแล้วนะครับเนี่ยน้ำใสเลยนะครับผมหน้าทีนี้ก็เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยลงไปนะ นะครับสีน้ำจะเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับ อ่านะครับล้างถ้วยด้วย นี่ครับโอ้ นี่ครับ สีน้ำเหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมนะครับนี่ครับข้อดีของปุ๋ยเกล็ดนะก็คือมันจะละลายน้ำได้ดีมากเลยเห็นไหม นะครับน้ำเหมือนจะยังใสอยู่เลยนะละลายเกลี้ยงเลยนะคนหน่อย เดี๋ยวเราก็เติมให้ได้ร้อยลิตรนะครับแล้วก็ใช้ยาวๆเลยนะครับตักรดน้ำได้ทุกวันเลยครับและธาตุอาหารก็ครบเยอะนะแบบนี้นะครับสูตรนี้คือนิยมมากเรียบร้อยครับเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับผมจะลองวัดค่าดูนะครับผมค่าปุ๋ยนะครับอันนี้คือเครื่องวัดค่า ที ดี เอส กับ อี ซี นะครับอยากดูว่าที่เขาแนะนำมาเนี่ยค่า อี ซี จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะจุ่มไปเลยครับเอ้ยหนึ่งครับ อี ซี อยู่ที่หนึ่งนะครับผม นะครับหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นิดๆนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับถ้าเป็น พี พี เอ็ม นะครับก็เปลี่ยนโหมดเอานะครับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า พี พี เอ็ม อ่าอันนี้ก็คือค่าปุ๋ยที่ทางผู้ผลิตแนะนำนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนค่า พี เอช ล่ะครับนี่ครับ พี เอช ทู Pro นะครับตัวนี้นะครับวัดค่า พี เอช เนี้ยน้ำอ้าวฝาหายไปไหนค่า พี เอช น้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมถ้า พี เอช แนะนำก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับผมถ้าอยู่ในย่านก็ไม่ต้องปรับอ่าได้อยู่ครับ หกจุดสองห้า นะครับผมโอเคเลยนะครับไม่ต้องปรับ พี เอช นะครับนะครับแล้วเราก็ใช้บัวนะครับแล้วก็เนี่ยครับตักใส่ไปรดต้นไม้นะครับได้ทุกวันเลยนะครับจนกว่าจะหมดหนึ่งร้อยลิตรนะครับผมนะครับงามอย่างนี้เลยครับต้นกะเพรานะครับผมรดไปเลยครับ หรือว่าจะจริงๆก็ฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับผมนะครับจริงๆแล้ว ปุ๋ยเกล็ดเขาจะชอบทางใบนะครับผมนะครับนี่ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมและนี่ก็คือนะครับวิธีการใช้ปุ๋ยเกล็ดเวสโก้สูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบบวก ที อี ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับโทนี่หมวกฟาง X กับอเกษตรจัดส่งทุกวันมีคลิปใหม่ลงทุกวันโทนี่หมวกฟางขายด้วยหัวใจขอบคุณที่อุดหนุนครับ